สนับสนุนโดยกังนัมคลินิก เรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนัมคลินิก
สวัสดีครับมาพบกับสถานีผีบอกครับและอยู่กับผมก๊อฟทัศนัยครับเราจะมาล้วงลึกความสยองสืบเสาะความลี้ลับเรื่องที่เกี่ยวกับข่าวหรือว่าคดีที่ผีมาบอกรวมถึงสถานที่เฮี้ยนที่มีคนกล่าวถึงครับเราจะมาฟังจากปากของคนลงพื้นที่จริงทั้งผู้สื่อข่าวช่างภาพทีมงานหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ลงเข้าไปทำงานนะครับ คุณผู้ชมครับในวันนี้ครับในตอนนี้ครับเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับข่าวและมันมีเรื่องของความหลอนความขนลุกอยู่ด้วยกับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์มหาอุทกภัยน้ำท่วมครั้งใหญ่ของประเทศไทยย้อนกลับไปสัก สิบสามสิบสี่ ปีครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ครั้งนั้นมีผู้ประสบภัยเยอะมากและก็มีผู้เสียชีวิตด้วยครับหนึ่งคนที่ลงไปทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยวันนี้ครับจะมาเล่าเรื่องราวประสบการณ์การทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความหลอนให้ฟังวันนี้ผมอยู่กับคุณขนุนสกลทองหล่อครับเป็นอาสาหน่วยแพทย์กู้ชีวิตมูลนิธิวชิรพยาบาลในพระอุปถัมภ์นะฮะวันนี้มานั่งอยู่ในสถานีผีบอกแล้วสวัสดีครับ
ดีครับ
แหมจริงๆเราก็ผ่านประสบการณ์เหตุการณ์น้ำท่วมมาเหมือนกันผมก็ลงไปทำข่าวช่วงนั้นเหมือนกันเนาะปีห้าสี่ น้ำท่วมเยอะมากตอนตอนนั้นผมอยู่ที่นครสวรรค์
อืม
อ่าคุณขนุนประจำที่ไปช่วยเหลืออยู่ในพื้นที่ไหนครับตอนนี้
ก็หลักๆก็จะมีตรงโซนแถวนะครับ
อืม
ลพบุรี
อืม
อ่างทอง สิงห์บุรีอะไรก็คือไล่ไล่อยู่ในช่วงบริเวณนั้นเพราะว่ามัน
ครับ อ่า
เป็นช่วงรอยต่อของน้ำเข้ามาเนาะ
อ่า
อ่าก็คือ
รับช่วงต่อจากน้ำเหนือเข้าไปเนาะ
รับน้ำเหนือเข้ามา
อ่า
แล้วคือ บางจังหวัดเนี่ยไม่มีเขื่อนเก็บน้ำไม่มี
อืม ครับ
พื้นที่เก็บน้ำเนาะพอเวลามามาที
ครับ อืม
ตู้มมาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
อืมแบบหลากเข้าไปเลย
หลากเข้าไปเลยแล้วบางทีพื้นที่บางพื้นที่ที่ พื้นที่ ลุ่ม
อืมอืม
เขาก็จะได้รับแบบ เต็มๆมาเร็วโดนเร็ว
เต็มเต็ม อืม ผมเองเคยคุณผู้ชมปีห้าสี่ไปทำข่าวที่นครสวรรค์เนาะยืนอยู่บนเขื่อนริมแม่น้ำเจ้าพระยาเขื่อนแตก น้ำทะลักเข้ามาวิ่งหนีตายเกือบโดนไฟดูดตายเหมือนกันโชคดีรอดมาได้ถามคุณขนุนดีกว่าลงไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยเอาข้าวของไปแจกไปช่วยคนแล้วได้เจออะไรแปลกๆบ้างไหมครับ
ในช่วงนั้นก็คือ ทีมทีมผมไปใน part ที่สอง part ที่สามและหลังหลังจากทราบเรื่องแล้วแล้วตอนนั้นคือผมก็เข้าไปทำพวกอาสาเงี้ยใหม่ๆเราได้รับข้อมูลมาแล้วว่าพื้นที่ที่เราจะลง
ครับ อืมอืม อืม
มีประชากรเท่าไหร่
ครับ
มีใครอยู่อะไรเท่าไหร่
อืม
ก็แบ่งทีมกันไปมีคนในพื้นที่เป็นคนนำทางให้เรา
อืม
อือ ก็แยกทีมแยกอะไรกันไปแล้ว
ครับ
ผมก็แยกมาอีกทีมหนึ่ง
อืม
ก็ไปถามว่ารู้เรื่องราวอะไรตอนนั้นไหมไม่รู้ไม่ไม่รู้ครับ
อือ ๆ
เป็นวัยรุ่น
อา
เฮิดอย่างเราเรียกห้าวเนาะอยาก
กำลังซด กำลังเอ่อ
กำลัง
<chuckles>
อยากไปไปด้วยก่อสอยห้อยตามไป
อือๆ ๆ ครับ
ก็รุ่นพี่ก็ไปก็คือแจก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 บ้านนู้นบ้านนี้แจกมาจน สุดท้าย
ครับ
พอมาถึงบ้านนี้ปุ๊บ ตาม ลิสต์ข้อมูลที่เราได้มาคือมีผู้อาศัยอยู่
อืม
คนเดียว
อ๋อ เราจะมี
อ่า
เอกสารเลยว่า มีบ้านนี้กี่คน กี่คน อย่างงี้เหรอครับ?
ไม่เชิงเป็นเอกสารครับแต่ก็คือเป็นคำบอกเล่าของผู้นำทางเราเนาะ
อ๋อ
จาก เป็นพวก อ่ากลุ่มทีมงานผู้ประสานงานในพื้นที่ของเขา
ครับ อืม
ก็คือแจ้งแล้วว่าอ่าบ้านนี้กี่ชุดนะครับบ้านนี้กี่ชุดนะครับ
อาเอาถุงยังชีพไปมอบให้เขาอ๋อ
ไปมอบให้เขา จนมาถึงบ้านหลังนี้แหละบ้านหลังสุดท้ายแล้ว
ครับ
ในข้อมูลเรารับแจ้งมาคือมีคนเดียว
ครับ
อ่าฮะแต่พอไปถึงเนี่ย พอเรือกำลัง แล่น เข้าไปเพื่อเทียบตัวบ้านเนาะ
อา เจ้าหน้าที่ต้องนั่ง ต้องนั่งเรือเข้าไปใช่ไหม?
ใช่ครับต้องนั่งเรือเข้าไปเพราะว่า
อา
ที่เขาอยู่เนี่ยครับคือเขาอยู่ชั้นสองแล้ว
ครับ อืม
พอไปถึงเนี่ยเรากลับกลายเห็นว่าเอ้าเขามีคนอยู่ในบ้านสองคน
อ้าว จาก จากข้อมูลคนเดียว
จากข้อมูลคนเดียวแล้วคือ ของที่เราเอาลงเรือไปเนี่ยด้วยความที่ว่ามันเป็นเรือเล็ก
อืม
เราไม่สามารถ ใส่อะไรได้เยอะขนาดนั้นเราก็จะใส่แค่พอดีใน บ้านที่เราจะไปในแต่คือก็จะมีเผื่อไว้ประมาณ
อืม
ห้าหก ชุดอะไรประมาณนี้เผื่อ
ครับ
บ้านไหนเราแลดูแล้วว่า เออเขา ได้ตามจำนวนเนี่ยอาจจะไม่พออาจจะเสริมไป
อืม ๆ
อ่าพอมาถึงอ่าโอเคของเรามี
ครับ
เราไม่ซีเรียส
อืม
ว่า ต้องเป๊ะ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 
อืม
ของเรามีโอเคเราจัดสรรให้ได้ พอไปถึงปุ๊บ ก็เจอคุณลุง
ครับ
ท่านก็นั่งอยู่ ชานบ้าน
อืม
แล้วก็มีคุณป้าอยู่ข้างในตัวบ้าน
ครับ
ทางรุ่นพี่ครับที่ไปด้วยกัน
อืม
ก็เป็นการถามสารทุกข์สุขดิบการไป
อืม
ถามการใช้ชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ยว่าอะไรไงเพราะเป็นบ้านหลังสุดท้ายแล้วมีเริ่มมีเวลาคุยแล้ว
ครับ อืม
พอคราวนี้ด้วยความที่ว่า พี่เขาอะอยากรู้
ครับ
ก็ ขอคุณลุงอะอยากเข้าห้องน้ำอยากเข้าไปดูในตัวบ้านเขาอยากรู้ว่าการปรับใช้ชีวิตของ
อืม
ผู้ประสบภัยเนี่ย ใช้ชีวิตยังไง
อ๋อ เพราะว่าห้อง ชั้นล่างมันโดนท่วมไปแล้ว
ชั้นล่างท่วมไปแล้วครับเขามาอยู่กันบนชั้นสองแล้ว
อือ ๆ ๆ ๆ
พอคราวนี้ปุ๊บเขาก็เข้าไป เขาดุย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 เข้าไป โดยที่ว่าคุณลุงอะอยู่ข้างนอกแต่ก็แค่บอกว่าอ่ะอยู่ตรงนี้นะเขาอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นแบบมันเป็นพื้นที่ที่มองจากข้างนอกก็เห็น
ครับ อืม ครับ
อ่าแต่ก็แค่แบบมีเป็นช่วงแบบมุมบ้านหรืออะไรเงี้ยที่เรามองไม่เห็นอะไรอย่างงี้ก็คือโอเคเขาก็เข้าไปเขาเข้าไปเสร็จปุ๊บเขาก็เดินออกมาเขาขึ้นเรือเขาก็ไม่คุยกับใคร
อืม อืม
แล้วก็จนแบบมีพี่คนหนึ่งพี่คนหนึ่งก็ขอเข้าไปเหมือนกัน
อืม
พอเข้าไปปุ๊บสักแป๊บเดียวครับ
อืม
คือเข้าไปแบบเหมือนเข้าปุ๊บแล้วเดินออกเลย
อา
พอเดินมาถึงเรือปุ๊บบอกทุกคนออก
ครับ
บอกพี่ที่นำทาง
อืม
พาออก
อืม
ระหว่างที่ออกมาเขาก็คุยกันงงงิงงงงิงกันสองคน
อืม
เด็กในทีมเนาะ
ครับ
ก็อยากรู้
เออ
ด้วยแล้วก็พี่ที่นำทางไปเขาก็อยากรู้ว่า
เออ
ยังไงเพราะว่าคือในลิสต์ที่เรามีอ่ะคือคนเดียวแต่เขาก็งงว่าทำไมเราถึงให้ไปสองชุด
ครับ อื
อ่า
ม จังหวะที่บอกว่าเห็น สอง คนนี่ เห็น ทุกคนเห็นเหมือนกัน
ทุกคนเห็น
เหมือนกัน
ทุกคนเห็นที่เรามาคุยกันเนี่ยคือทีมงานที่ไปด้วยกันทุกคนเนี่ยเห็น
อา อืม ครับ
จนผลสรุปออกมาแล้วว่าสิ่งที่เขาเห็นคือเข้าไปปุ๊บเขาเห็นโลงศพตั้งอยู่ในบ้าน
ฮะ โลงศพใครอะ
มีรูป
เออ
คนเดียวกันกับคุณป้าที่เราเห็นกันข้างนอก
เฮ้ย อ้าว แล้วทำไมโลงศพไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
เท่าที่ถามจากผู้นำทางเข้ามาที่มาคุยกันบนเรือครับคือว่าอ่าคุณป้าก็เสียไปหลายปีแล้ว
ครับ อืม
เหมือนกับว่าเขาก็ด้วยความที่คนแก่เนาะเขาอาจจะแบบรักกันหรือแบบอะไรเงี้ยเขาก็เลือกเก็บศพภรรยาของเขาไว้ในบ้าน
อืม ก็คือเป็นศพในโลง ก็คือศพของคุณป้านั่นแหละ
ใช่ครับที่เราเห็นเขาอยู่ในบ้านตอนที่เราแล่นเรือไป
เข้าไป โอ้โฮ
พอบ้านเขาเป็นลักษณะที่ว่าหน้าต่างเปิดโล่ง
เออ
แต่คุณลุงเนี่ยนั่งอยู่ชานบ้านในพื้นที่เนี่ยเขามีการแจ้งประสานงานกันแล้วว่าเดี๋ยวจะมีสิ่งของเข้ามาแจกนะเดี๋ยวจะมีอะไรเงี้ยเขาก็คือเขาก็มารอเราแล้วส่วน
มานั่งรอตรงนอกกระชาน อา
อ่า
แล้วสิ่งที่เห็นอีกท่านหนึ่งอะนั่งอยู่ข้างใน
เดิน
เดินอยู่ในบ้าน
เดินอยู่ในบ้านคือเหมือนเดินผ่านจากหน้าต่างนี้มาหน้าต่างนี้
อืม
แล้วไม่ใช่ว่าพอแค่เห็นตอนแล่นเรือเข้าไปแล้ว
อืม
ตอนที่เรือจอดถามคุยกับคุณลุงอยู่เนี่ย
อืม
ก็ยังมีการเห็นเดินอยู่ในบ้านบ้าง
ทุกคนก็เลยเข้าใจว่า อีกคนหนึ่งก็ยังอยู่ในบ้านด้วยกัน เพราะยังเดินอยู่
ใช่ก็เลยลงความเห็นกันว่าอ่ะโอเคมีสองคนก็คือเอาไปสองชุดประมาณนี้แล้วจนว่า
อ๋อ ครับ
อ่าพี่ที่ในพื้นที่ที่นำทางเราเข้าไปเนาะ
อืม ๆ ๆ
เขาถึงมารู้คำตอบว่าทำไมเราถึงให้สองชุด
แสดงว่าคนนำทางอะรู้อยู่แล้วว่า คุณลุงแกอยู่คนเดียว
ใช่ครับ
แต่เราอะดันไปเห็น สอง คน
ใช่
อ๋อ ก็เลยให้ไป สอง ชุด
ให้ไปสองชุดตอนออกมา
สุดท้ายได้ถามคนนำทางไหมครับว่า ทำไมเขาเก็บโลงเอาไว้ตรงนี้
เขาบอกว่าเก็บเก็บมาหลายปีแล้ว
อืม
ด้วยความประสงค์ของคุณลุง
อาจจะรักภรรยามาก
ครับ
อยากจะเก็บเอาไว้
อ่าเก็บเอาไว้
อาจจะรอวันที่ไปพร้อมกันแล้วทีเดียวหรือเปล่าไม่ทราบ
ไม่ทราบครับ
เฮ้ย น่ากลัวนะ อันนี้เคสแรกก็น่ากลัวแล้วนะครับ อีก หนึ่ง เคสเห็นบอกว่า ไปเจออะไรบางสิ่งบางอย่างบนโป๊ะ
ก็พอหลังจากตามต่างจังหวัดน้ำท่วมแล้ว
อืม ๆ
ก็ไล่มาถึงพื้นที่กรุงเทพ
อืม
แล้วก็ช่วงชานเมืองน้ำก็ค่อนข้างสูงก็จะมีทีมอาสาในพื้นที่
อืม
ที่รู้จักกัน
ครับ
ก็เหมือนกับว่าก็คือก็ชวนกันไปว่าเนี่ยตรงเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ยของเขาเนี่ยมีเขาไปบริการรับส่ง
อืม
อ่าจากถนนใหญ่
ครับ
ที่เป็นแต่ก่อนจะมีรถพวกรถ จี เอ็ม ซี ของทหารที่รถขนส่งใหญ่อ่าที่มาส่งในถนนใหญ่แล้วพอจะเข้าหมู่บ้านหรือเข้าซอยลึกๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบพวกอาสาหรือพวกทีมในหมู่บ้านนะครับ
อาพาเข้าไปนะ อา อืม ครับ
มาคอยเอาเรือ
อืม
บริการ
อืม
มันจะมีโป๊ะอันนึง
อืม
หน้าปากซอย
ครับ
ซึ่งว่าโป๊ะเนี้ยก็จะผูกหลักกับต้นไม้ไว้อะไรไว้
อืม
พอมาถึงปุ๊บก็จะเป็นโป๊ะที่ขึ้นลงสำหรับในหมู่บ้านออกมาแล้วมาขึ้นรถต่อไปธุระไปอะไรอย่างนี้ก็ก็แล้วแต่แล้วคือคราวนี้จากคำบอกเล่าของทีมที่ไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งมายืนตั้งแต่ช่วงหัวค่ำแล้ว
ครับ ที่โป๊ะ
ที่โป๊ะ
อา
ยืนอยู่มุมโป๊ะ
อืม
ลักษณะโป๊ะก็คือถ้าเราหันหน้าเข้าโป๊ะจะยืนอยู่มุมขวาโป๊ะ
ครับ
อ่ายืนก้มหน้าอย่างนั้นแหละด้วยว่าลักษณะก็คือเป็นการแต่งตัวปกติไม่ได้อะไรแต่ก็คือว่าพอยิ่งดึกมันยิ่งมืด
อืม
พอด้วยว่าไฟฟ้าอะไรเงี้ยเขาก็ไม่มีอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่ได้สนใจว่าอะไรยังไงเขาอาจจะคิดว่าแบบอ่ะรอบนี้รอบนี้คนเยอะเขาไม่ขึ้นรอรอบต่อไปก็ไปจนรับส่งจนถึงช่วงดึกอะครับ
ครับ อืม อืม
เที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรจนแบบทีมถอนจะถอนแล้วจนเขาไปถาม
ครับ อืม
ว่าจะไปไหมอะไรยังไง
เพราะยืนอยู่นานมากแล้ว
ยืนอยู่นานมากแล้ว
เออ
ก็ไม่มีการตอบ
อืม
เขาก็กลับมาที่เรือกำลังจะถอนออกหันไปดูอีกทีไม่มีแล้ว
อ้าว ไปไหนอะ หายไปไหนอะ?
เพราะว่าถ้าสมมุติว่า อ่า เป็นคนสติไม่ดีเนาะ
อืม
การที่จะลงมาในน้ำหรือลงมาลุยน้ำอ่ะ มันต้องมีเสียง
เออ นั่นน่ะสิ
คนลง
ครับ
ด้วยว่า รถก็ไม่ได้วิ่ง
อืม
เรือก็ไม่ได้วิ่ง
ครับ
มันไม่มีเสียงอะไร คือมันเงียบ
ไม่มีเสียงกระโดดลงน้ำ
ไม่มีเสียง
หรืออะไร อ๋อ อ้าว แล้วหายไปไหนอะ?
ก็ไม่ทราบครับว่าหายไปไหน
ผีหรือเปล่า?
จะเรียกผีก็ไม่ใช่
อืม
แต่ก็เป็นอะไรที่คำหาคำตอบไม่ได้ จนมาวันหนึ่งน้ำลดสถานการณ์ปกติ
ครับ เออ
ทีมเนี้ยเขาอยู่ในบริเวณนั้นอยู่แล้ว
ครับ
ขับรถผ่านไป ตรงพื้นที่ผูกโป๊ะนั้นน่ะ มีศาลเล็กๆตั้งอยู่ เหมือนเขาสร้างศาลไว้เล็กๆไว้อยู่แล้ว และตอนที่น้ำท่วมเนี่ย เหมือนน้ำท่วมมิดศาลไปแล้ว
อย่าบอกนะว่าผู้หญิงคนนั้นก็น่าจะอยู่ที่ศาลนี้
ตรง เขาก็น่าจะอยู่ของเขาอย่างนั้นอยู่แล้ว
แต่พอน้ำท่วม ก็เลยมาอยู่ข้างบนโป๊ะ หรือเปล่า
หรือเปล่า อาจจะหนีน้ำขึ้นมา
<laughs>
อันนี้ก็
เออ ๆ หรือเปล่า หรือเปล่า เออ มันก็เป็นไปได้
เพราะว่าจากที่เขาเล่ากันให้ฟังมาคือศาลไม่ได้ศาลใหญ่ เป็นศาลเล็กๆที่แบบยังไงน้ำมาก็มิด
แต่พอน้ำลดก็ ก็ยังเป็นศาลอยู่เหมือนเดิม
อ่า เป็นศาลอยู่เหมือนเดิม แต่ก็คือมันก็มีความเสียหาย เสียหายจากน้ำเกิดขึ้นเนาะ เราก็ไม่
อ๋อ
ไม่เรื่องนี้ก็ ไม่ได้ติดตามต่อว่า ว่ายังไง
ว่าเป็นยังไง อ้าวเออๆๆ
แต่ก็ อาจจะเป็นคำตอบให้ส่วนหนึ่งว่า
คงเป็นนี่แหละมั้ง
ท่านท่านนี้ละมั้ง
อ๋อ อ๋อ หรือมาดู มายืนดูแลคนที่โป๊ะหรือเปล่า ขึ้นรถลงเรืออะไรยังไงหรือเปล่าต้อง
อ๋อก็ดีครับ ก็ดี
ก็ก็ดี
ก็ดี
โอ้โฮ โอ้เออ
เพราะว่า
ๆ ๆ
ด้วยเราไม่ทราบว่าทีมที่ตั้งโป๊ะเนี่ยคือคือทีมไหน
อืม
แล้ว แล้วจะเป็นภาคไหน ภาคเอกชนหรือภาครัฐเราไม่ทราบ
อื
แต่คือการที่ผูกหลักกับโป๊ะอ่ะ
ม ๆ ๆ
เขาใช้ต้นไม้ตรงนั้นน่ะ
อืม
เป็นหลักในการผูก
อ๋อ
แล้วอาจจะผูก
เออๆ
ผูก
ๆ ๆ ๆ
ผูกหลังจากที่น้ำขึ้นแล้ว น้ำขึ้นจนแบบ
เออ อาจจะมองไม่เห็น
มองไม่เห็นแล้วว่าไม่รู้แล้วว่ายังไง
แล้วไปทับที่เขาหรือเปล่า
ใช่ก็
งี้เนาะ อาจจะเป็นนางไม้ก็ได้
ก็ไม่ทราบนะ
<chuckles> ยังพิสูจน์ไม่ได้เนาะแต่เหตุการณ์นี้ก็ไม่ได้ทำให้ใครอันตรายอะไร
ยัง ใช่ครับ อาจจะอยู่ในความงงของทีมงานว่า
อือ ๆ ๆ ๆ
เพิ่งคุยกันแป๊บๆ
อืม
หันหลังลงเรือมา คุยกันนิดนึง
หายไปเลย
อ้าวไปแล้วแล้ว
ครับ
ตั้งแต่หัวค่ำยันดึกอ่ะ
อืม
เขาเขาไม่ได้ไปไหน
อืม
เขายืนอยู่นิ่ง ไม่สนใจใคร
ครับ
แล้วคนขึ้นลงก็ขึ้นลงปกติ
อืม ๆ อืม อาจจะเป็นเจ้าของพื้นที่นั้น
ประมาณนั้น
มาดูแลนะครับ โอ้โฮ ฟังแค่นี้ก็หลอนแล้วนะ แต่เห็นว่ายังไม่หมดใช่ไหม มีเหตุการณ์คนว่ายน้ำตามเรือด้วยเหรอ?
ครับผม อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งของทีมงานที่ไปเจอแล้วก็เล่าสู่กันฟังมา
อืม
ก็ เข้าพื้นที่ไปแจกของ
ครับ
แล้วคือต้องต้องผ่านตรงเนี้ยเส้นทางที่ผ่านเนี่ยก็จะมีวัดมีอะไร
อืม
แต่ด้วยความที่ว่าทีมงานที่ไปไม่ใช่คนพื้นที่
อืม
ก็ผู้นำทางของเขาก็เป็นประชาชนที่อยู่ในนั้นก็พานำทางเข้าไปพอขับเรือผ่านใกล้จะเข้าวัดก็มีคนลอยลอยน้ำว่ายน้ำตามเรือเข้ามา
อือ ๆ ๆ
พอคนที่ขับเรือเนี่ยครับพอใกล้ๆปุ๊บเขาก็เขาก็เบี่ยงออก
อืม
เพื่อที่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขามาทำอะไร
อืม
ว่ายน้ำทำอะไรแต่ด้วยว่าถ้าเกิดขับไปใกล้ๆอ่ะมันมีทั้งคลื่นมี
อืม
ทั้งอะไรมันก็จะเป็นอันตรายเขา
เดี๋ยวจะไปโดนเขาอา
ยิ่งเบี่ยงเขายิ่งเข้า
ครับ
เบี่ยงออกเขายิ่งเข้า
ภาพ ภาพที่เห็นบางสิ่งบางอย่างกำลังว่ายน้ำอะ ลักษณะเขา เขาว่ายมายังไงครับ?
ว่ายเข้ามานิ่งๆเลยครับ
อืม แต่ขณะที่เรือเรากำลังแล่นไปเนี่ยนะ
ใช่
เหรอ?
นิ่งๆวิ่งเข้าหาเรือ
ไม่ได้แบบว่าว่ายแบบ โอ้โฮ จ้ำอย่างงี้ ไม่นะ
ไม่ได้เป็นลักษณะการว่ายแบบขอความช่วยเหลือแต่คือว่ายนิ่งๆตามเหมือนเขาใช้ชีวิตอย่างนั้นครับ
อืม แล้วลอยมาหาเรา
อ่าครับ
น้ำมันสูงขนาดไหน เขาถึงได้สามารถที่จะอยู่ตรงนั้นได้อะ
ไม่สามารถตอบได้ว่าว่าว่าสูงขนาดไหนแต่ก็คือว่าเห็นชั้นสองของศาลาวัด
อือๆ โอ้ ก็สูงนะ
อ่า
เออ
เห็นชั้นสองของศาลาวัด
ครับ
อ่า
เอาจริง ๆ ก็มิดหัวแหละ ถ้าอย่างงั้นน่ะ
ก็ประมาณนั้น
เออ ครับ
จนแบบทีมแบบคือแบบมันเบี่ยงไม่พ้นแล้วครับก็คือขับปุ๊บผลสุดท้ายไม่มีอะไร
หายไปเลย
หายไปเลย
เออ
พอเลยไปตรงนั้นปุ๊บทีมก็หยุดเรือ
อืม
เพราะหนึ่งคือเราไม่รู้ว่าเราชนเขาหรือเปล่า
ครับ เจอไหมเจอ
ต้องมองมองสภาพความเป็นจริงว่าเราไม่รู้ว่าเราชนเขาหรือเปล่า
อืม
จนแบบมันไม่มีอะไรอ่ะ
อืม
มันไม่ไม่มีสื่อให้เห็นว่าอาจจะมีคนจมน้ำหรืออาจจะมีคนโดนชนมันไม่มีมันไม่มีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นมาจนคนที่นำทาง
อืมๆ ครับ
ถามเราว่าหยุดทำไมมีอะไรอย่างนี้
เออ
เราก็บอกว่าเจออย่างนี้เขาก็ไม่บอกอะไรเขาบอกให้ไปไปไป
อาๆ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไปไป
ครับ
อ่าโอเคทีมก็ไปพอไปถึงแจกของเสร็จอะไรเสร็จถึงรู้ว่าเส้นทางที่เราผ่านเข้ามาเนี่ย
อืม
เป็นป่าช้าเก่า
โอ้โฮ อา แล้วสิ่งนั้นคือ <chuckles>
เขาอาจจะอยู่ตรงนั้นแล้วเขา
อีกแล้ว อืม
เป็นพื้นที่ป่าช้าที่ที่เหมือนถนนตัดผ่านเข้ามาเพื่อที่จะเข้าออกหมู่บ้าน
ไม่ใช่ <coughs> ร่างของคนที่โดนฝังในป่าช้าใช่ไหม ตอนที่เห็นคือเขามีชีวิตอยู่ใช่ไหม?
ใช่ครับเขาเป็นลักที่จากคำบอกเล่าคือเขาลักษณะว่ายน้ำเข้าหา
เข้าหาเรือ
อ่าไม่ได้เป็น ในสภาพคนนอนนิ่ง ๆ แล้วก็ลอยตามน้ำมา คือ
อา
ลักษณะว่ายน้ำเข้าหา
ๆ สุดท้ายก็ไม่ใช่คน
สุดท้ายก็ตอบไม่ได้
เขาอาจจะมาขอถุงยังชีพคุณขนุนหรือเปล่า กับทีมงานหรือเปล่า
อา ถ้าเขาขอก็ให้ครับ
ไม่รู้ โอ้โฮ เออ ๆ เขาอาจจะแบบต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่าเนาะ
ครับผม
เพราะที่เขาก็โดนน้ำท่วมไปด้วย
ใช่ ที่เขาก็โดนไปด้วย
แล้วได้กู้ภัยได้ลงไปดู ไปช่วย เขา หลังจากนั้นไหม?
อ่า น่าจะปล่อยไว้ตรงนั้นก่อน
อา
น้ำลดค่อยว่ากัน
ค่อยว่ากัน แต่สุดท้ายก็ไม่รู้ว่ายังไงต่อใช่ไหมครับ?
ใช่ครับ เพราะว่าคือช่วงนั้นมันก็มีหลายจังหวัดหลายพื้นที่ที่เป็นอย่างงี้ เราเรา
อือ ๆ ๆ
ภารกิจของเราคือ การนำถุงยังชีพไปให้
ครับ
ก็คือเหมือนกับว่า เสร็จสิ้นภารกิจของเราแล้วก็คือเราอาจจะไม่ได้ตามต่อในพื้นที่
อืม
เราก็ได้ข้อมูลแค่จากคนนำทางเราไป
อืม อืม แต่การนั่งเรือเข้าไปแจกของตามบ้านที่โดนน้ำท่วมมัน มันเวิ้งว้างเนาะ มันดูน่ากลัวเนาะ
ใช่ครับ
มันมีความเงียบสงัด มันมีความน่ากลัวไปหมดเลยอะ ยิ่งตอนพลบค่ำ ตอนดึก ๆ อะไรอย่างเงี้ย เจออะไรแปลก ๆ กับเรื่องของการเอาเรือเข้าไปหาชาวบ้านอีกไหม?
ส่วนมากเรื่องของการเอาเรือเข้าไปไม่ค่อยมีปัญหา
อือ ๆ
เพราะว่าบางพื้นที่เราไปก็ยังสว่างบางพื้นที่ไปก็อยู่ในช่วงบ่ายแต่
ครับ อือ ๆ อืม
ขาออกมา
อืม
บางทีขาออกมาเนี่ย มันก็เป็นช่วงใกล้ค่ำแล้ว แต่คือว่ามันจะเป็นน้อยเคส น้อยครั้งมาก
อืมๆ
ๆ ที่ อ่า จะออกมาถึงช่วงเวลาโพล้เพล้
ครับ
บางทีออกมาจากที่เคยเจอนะครับ
อืม
ก็เป็นเงาดำ ๆ กระโดดตามเรือมา ตามต้นไม้
เงาดำกระโดดตาม
อา
อืม
บางทีเราเข้าไปเนี่ย พื้นที่ที่เราเข้าไปเนี่ย มันจะมีต้นไม้ที่ ต้นไม้สูง ต้นไม้ใหญ่อยู่แล้วที่โดนน้ำท่วม
อืม ครับ
แล้วบางทีพื้นที่ที่ต้นไม้เยอะ ๆ อย่างเงี้ย อาจจะ เราอาจจะเห็นเป็นเงาดำกระโดดจากต้นไม้ต้นหนึ่งมาอีกต้นหนึ่ง มาอีกต้นหนึ่ง
ไอ้ที่ว่าเงากระโดดตามเรือหรือตามเราเนี่ย เขาตามมา มาถึงไหน ถึงไกลไหม หรือว่าตามตลอดจนเราถึงที่หมายเลย หรือว่ายังไงครับ?
ก็เหมือนลักษณะเป็นสุดหมู่บ้าน สุดหมู่เขาที่หมดหมู่
อืมๆ
หมดพื้นที่หมู่บ้านเขาแหละ
ครับ
ก็ไม่มีอะไรต่อ
คือเหมือนกระโดดจนสุดพื้นที่เขา
สุดพื้นที่เขา
แล้วก็แค่นั้น
แค่นั้น
อ๋อไม่ได้กระโดดขึ้นเรือมาด้วย
ถ้าเกิด อ่า อย่าเลยครับ
<chuckles> โอ้โฮ
เต็ม เต็มแล้ว เต็มเต็มแล้วครับ
เออ คนหรือเปล่าอะ
คนไม่ ไม่ ไม่น่าจะมานะกระโดดขนาดนั้น
ลิงไหมอะ ลพบุรีลิงเยอะเหมือนกันนะ
อ่า พื้นที่นี้ไม่ ไม่ได้เกิดใกล้ลิงครับ
เหรอครับ แล้วเราสันนิษฐานว่าเป็นอะไร?
ก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ว่าคืออะไร
อืม
แต่ไม่น่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่กระโดดไล่ตาม
อืม
เพราะว่าบางทีบางต้นไม้ห่างกัน อย่างเงี้ย
ครับ ก็คงเป็น อะไรบางอย่าง
อะไรบางอย่าง
หรือเป็นวิญญาณ ก็เป็นได้
ก็ไม่
อืม เจอมาหลายเคส เจอหลายอย่างเหมือนกัน แล้วยังคงทำงานในอาชีพนี้ต่อก็น่าจะเรื่อย ๆ ไหมครับ?
ไม่เจอดีกว่าครับ
อืม มีโอกาสได้ ได้ไปทำบุญให้กับสิ่งเหล่านี้บ้างไหมครับ ที่เราไปเห็นไปเจอไปช่วยเขามา
ก็โดย โดยปกติส่วนตัวแล้วครับ คือ อาจจะไม่ได้ค่อยเข้าวัดทำบุญขนาดนั้นแต่เราก็ใช้วิธีการโดยแบบ
อืม
โอเค เราออก วสี่ อาสา อะไรเงี้ยออกปฏิบัติงานในอาสา
อืม
เงี้ย เราก็ถือว่าเป็นการทำบุญไปในตัวได้ช่วยชีวิต
ครับ นะ เพราะเราไปช่วยเราไม่ได้ไป
ผู้ประ ใช่
ลบหลู่อะไรเขา
ใช่ครับผม
นะครับ อา คุณผู้ชมครับเนี่ยครับเป็น เป็นอาชีพหนึ่งที่แบบต้องเจอเรื่องราวความเป็นความตายหรือไปช่วยคนเยอะเนาะ แล้วก็มีส่วนสัมผัสกับเรื่องของความลี้ลับค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะฮะ แต่ว่ายังไม่จบเท่านี้นะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมีโอกาสหน้าผมเชิญมาเล่าต่อแน่นอนนะครับ คุณผู้ชมครับ คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นกับเรื่องเหตุการณ์น้ำท่วม ยังไงก็คนที่เขาเดือดร้อนเขาก็ต้องการความช่วยเหลืออยู่แล้ว
ใช่ครับ
ทั้งคนที่มีชีวิตอยู่และสิ่งที่อาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่ก็ตาม
อา ใช่ครับ
ใช่ไหม
เพราะเขา เราก็บ้านเขา
เออ ที่ของเขาอะไรแบบเนี้ยนะ
เขา
ทางที่ดีก็คือก็ขออนุญาตเขาหน่อยหรือว่าขอขมาเขาหน่อย
ใช่ ถ้าโดยปกติส่วนตัวของทีมงานนะครับก่อนเข้าพื้นที่
เออ
ถ้ารู้
ครับ
อ่า ก็จะมีการยกมือไหว้กันอยู่แล้วแต่ข้อมูลเรื่องพวกเนี้ย
อืม
เราไม่ค่อยได้
ครับ
แทบจะไม่ได้เลย
อืม
เราจะได้ต่อเมื่อเราไปเจอกันหน้างาน
ครับ อย่างสิ่งที่คุณขนุนเล่ามา ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะ ถึงแม้เราจะเข้าไปอะ โอเคแหละ มันเป็นพื้นที่ของเขา เป็นพื้นที่ที่แบบว่าเขาอาจจะอยู่ตรงนั้น บางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นเจ้าของพื้นที่อยู่ตรงนั้น แล้วมาปรากฏร่างให้เราได้เห็นหรือมาสื่อสาร แต่ผมเชื่อว่าเขาไม่น่าจะมาทำร้ายอะไรเรา
ครับ
หรือมาทำให้เราได้รับอันตรายใช่ไหม เพราะว่าเราเองก็ไปด้วยความหวังดี ต้องการจะไปช่วยเหลือเขา หรือว่าช่วยเหลือคนในพื้นที่ของเขาเนาะ
ครับ
นะครับ เขาก็ไม่น่าจะมาทำอะไรเรา เพียงแค่ต้องการสื่อสารว่าเป็นที่ของฉัน
ครับ
แล้วฉันออกมาต้อนรับเธอหรือเปล่า
ต้อนรับแบบนี้ก็ไม่เป็นไรครับ
<chuckles>
ขอบคุณ
อืม แต่เขาก็มาดีไม่ได้มาร้าย
ครับ มา ใช่ครับ
นะครับ นะฮะ ก็ต้องเอากำลังใจช่วยเจ้าหน้าที่ด้วย แล้วก็เอาใจช่วยประชาชน เพราะบางส่วนในขณะนี้ก็มีปัญหาเรื่องของฝนตกน้ำท่วมและอุทกภัยอยู่ในหลายพื้นที่เหมือนกันนะครับ ยังไงก็ส่งกำลังใจไปให้ด้วย อ่า ถ้าคุณผู้ชมมีเรื่องราวแบบนี้ครับ สามารถส่งมาได้ครับที่อีเมลของรายการของเรา ghoststation dot thairath at gmail dot com ครับ เรื่องของคุณอาจจะมาหลอนในสถานีผีบอกก็ได้นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณขนุนสกลทองหล่อครับ เป็นอาสาหน่วยกู้ชีวิตมูลนิธิวชิรพยาบาลในพระอุปถัมภ์ครับ ที่บอกเล่าเรื่องราวประสบการณ์ที่มันเกี่ยวข้องกับการลงพื้นที่ช่วยคนน้ำท่วมนะ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ